เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 25 พฤษภาคม 2559 พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมพิธีเปิดการประชุมรัฐมนตรีศึกษาอาเซียนครั้งที่ 9 ณ รัฐเซเลงอร์ ประเทศ Malaysia และเข้าเยี่ยมคารวะ นายนาจิบ ราซัก นายกรัฐมนตรี Malaysia ณ อาคารรัฐสภากรุงกัวลาลัมเปอร์ ในเวลา 12:30 น.ของวันเดียวกันการประชุมรัฐมนตรีศึกษาอาเซียนครั้งที่ 9 นี้ เป็นการสานต่อการดำเนินงานความร่วมมือด้านการศึกษาอาเซียน ภายใต้หัวข้อ Fostering ASEAN Community of Learners Empowering Life Through Education ที่สอดคล้องตามเป้าหมายแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืน Sustainable Development Goals รวมทั้งวิสัยทัศน์อาเซียน 2568 และแผน 5 ปีด้านการศึกษาของอาเซียน 2559-2563 ตลอดจนการดำเนินความร่วมมือกับประเทศคู่เจรจาอย่างเป็นรูปธรรม
Prime Minister General Prayut Chan-o-cha
พลเอกดาว์พงษ์
has highlighted
รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
lifelong education
ของไทย
as the main thrust of human
ได้กล่าวถ้อยแถลงในระหว่างการประชุมตอนหนึ่งว่า รัฐบาลไทยโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มีการปฏิรูปการศึกษาที่กำหนดเป้าหมายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ยกระดับคุณภาพ สร้างโอกาสทางการศึกษา และผลิตกำลังคนให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานในศตวรรษที่ 21 ซึ่งเรื่องนี้เป็นจุดเน้นสำคัญในการจัดการศึกษาตลอดชีวิต โดยมอบให้กระทรวงศึกษาธิการบูรณาการการทำงานร่วมกับกระทรวงต่างๆ เพื่อพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต สำหรับบทบาทของครูนั้นต้องพัฒนาตนเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ไปพร้อมกับนักเรียน
The lessons are proposed to be real-time broadcast. I am confident that
รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงศึกษาธิการของ ไทยได้
it will not only enhance the quality of teaching learning.
นำเสนอแนวคิด การจัด ห้องเรียนในศตวรรษที่ 21 สำหรับประชาคมอาเซียนในรูปแบบ Live Broadcast โดยใช้ประโยชน์จากศูนย์ระดับภูมิภาคขององค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความชำนาญในด้านต่างๆ โดยมีความมุ่งหมายให้เกิดการสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้และให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคการจัดการเรียนการสอนของแต่ละประเทศในภูมิภาค โดยอาศัยฐานองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่มีอยู่เดิมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในโอกาสนี้พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ขอบคุณประเทศสมาชิกอาเซียนที่ให้การสนับสนุนข้อริเริ่มของไทยในการจัดทำปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยการสร้างความเข้มแข็งด้านการศึกษาให้แก่เด็กตกหล่นเพื่อส่งเสริมการศึกษาที่ครอบคลุมและทั่วถึงตามที่คณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2559 ซึ่งประเด็นนี้ได้รับการตอบรับและชื่นชมจากประเทศสมาชิกอาเซียนในที่ประชุมเป็นอย่างยิ่ง และท้ายที่สุดได้นำเสนอการดำเนินงานที่ประเทศไทยให้ความสำคัญ คือการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ในการจัดการศึกษาในทุกระดับ ภายใต้โครงการประชารัฐ ในช่วงเย็นของวันที่ 25 พฤษภาคม 2559 พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ร่วมหารือทวิภาคีกับนายอึงชีเมง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของสิงคโปร์ ในประเด็น การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อห้องเรียนในศตวรรษที่ 21 และการแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาครูเพื่อความเป็นเลิศ และเสริมสร้างความร่วมมือด้านการศึกษาในภูมิภาคระหว่างกัน โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของสิงคโปร์ได้ตอบรับข้อเสนอของประเทศไทย และรับที่จะพิจารณาความร่วมมือระหว่างกันต่อไป